แกอย่าไปบอกท่านประธานนะ
อันคงทำงานให้ท่านประธานไม่ได้แล้วหรอกค่ะ
คุณหมายความว่าไง
นี่ไงคะท่านประธานท่านประธานดูเลยค่ะ ท่านประธานรู้ความจริงหมดแล้วว่าพนักงานแย่ๆแบบนี้ควรที่จะไล่มันออกไปซะค่ะ ถูกไหมคะ
ใช่ ไล่ออก เออคุณอัน
ประธาน
นี่คุณอันยังไม่มาอีกเหรอ
อ่าค่ะยังไม่มาค่ะ
อะไรกันน่ะ สายป่านี้แล้ว งานที่ผมให้เขาไปก็ต้องรีบใช้ด้วย ทำไมทำตัวเหลวไหลจังเลย
อ่าท่านประธานคะอย่าอย่าเพิ่งไล่อันออกเลยนะคะพอดีว่าอันอาจจะตื่นสายหรือไม่ก็รถติดนะคะ
เฮ้ย รู้ว่าจะต้องส่งงานก็ยังมาสายอีกเนี่ยนะ นี่ ถ้าคุณอันมาเมื่อไหร่แล้วก็ บอกเขาให้ไปพบผมด่วนเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยค่ะ
โอ๊ยแก เมื่อเช้าท่านประธานมาตามงานใช่ไหมอ่ะพอดีมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะก็เลยมาสาย
โอ๊ยทำไมจะไม่มา มาสิยะ แล้วเขาโกรธแกมากด้วย เพราะงานสำคัญนะอยู่ที่แก
โกรธเลยเหรอ
เออ นี่ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะ ว่าแกมีธุระด่วนแค่ไหนอะงานอะสำคัญที่สุดอย่าง แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะ ว่าคนแบบเนี้ยเนี่ยนะ ไปทำงานที่ไหนอะก็ตกต่ำไม่มีวันเจริญหรอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ อ่ะ นี่แล้วมันนั่งบื้ออยู่ทำไม ท่านประธานรออยู่ รีบไปหาท่านประธานสิ
เออเออ เดี๋ยวฉันมา
ช้าๆจริงๆเลยอะ งานน่ะจะทำไหมงานอะฮะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
มาแล้วเหรอ
อันอันนี้คือผลงานของหนูค่ะ อันนี้หนูทำทั้งคืนเลยนะคะ หนูขอโทษนะคะที่หนูมาสาย แต่หนูจะปรับปรุงตัวค่ะ ท่านประธานอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตรวจก่อน โอเค คุณทำงานได้เรียบร้อยดีมากนะคุณนัน ผิดกับคุณโฟที่ทำงานช่วยมาก นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าผมถึงยกโทษให้คุณทุกครั้งแล้วก็ไม่ไล่คุณออก ถึงแม้ว่าคุณจะทำผิดกฎบริษัทซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ แล้วข้อเสียตรงนี้ผมขอให้คุณเลิกซะ
หนูหนูขอโทษนะคะ หนูจะไม่ให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ
อืม โอเค คุณไปทำงานได้แล้ว
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
อ้าววันนี้ลมอะไรหอบคุณอันให้มาทำงานตรงเวลาคะเนี่ย อืม ว้าย อ๋อ คุณเป็นใครคะ มาพบใครหรือเปล่าคะ เออเออแล้วแล้วทำไมมันนั่งบนโต๊ะของอันนะคะ
อันนี้พ่อฉันเองอ่ะ
พ่อแกเหรอ แล้ว แล้วแกเอาพ่อของแกมาทำอะไรอ่ะ
คือ เรื่องมันยาวอ่ะเอาไว้เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังแล้วกัน พ่อ
อะไร
พ่อนั่งเล่นตรงนี้นิ่งๆนะห้ามส่งเสียงดัง
อะไรนะ อะไรเออ
อย่าเสียงดัง
โอ้อย่าเสียงดังเออได้ได้ได้ไม่เสียงดังโอ้ไม่เสียงดังเนอะ
ที่นี่ที่ทำงาน
อัน
หืม
แกจะพาพ่อแกมาอยู่ที่ออฟฟิศนี้ทั้งวันเลยเหรอ
มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ แกอย่าไปบอกท่านประธานนะ ถ้าท่านประธานรู้นี่ฉันโดนไล่ออกแน่เลยอะคราวเนี้ย
อืมก็ได้ก็ได้เห็นแกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
เอออัน
จ๋า
กินข้าวเช้าหรือยัง
กินแล้วค่ะ
เออดีดีดีข้าวเช้ามีประโยชน์ดีมากดีมากอืม เฮ้ยอัน
จ๋าพ่อ
กินข้าวเช้าหรือยัง ฮะ
กินแล้วค่ะ
เอ อดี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 อืมใช้ได้ใช้ได้จริงๆเออ เฮ้ยเจ้าอัน
จ๋า
กินข้าวเช้าหรือยังเนี่ย ฮะ
กินแล้วจ้าพ่อ
เออดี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 
<laughs> อัน เฮ้ยพ่อแกไหวปะวะ
ขอโทษนะโฟ พ่อ
อะอะไรอีกเรา
อย่าส่งเสียงดัง
เออไม่ส่งเสียงดังไม่ส่งเสียงดังเนอะ
ที่นี่ที่ทำงานนะพ่อถ้าพ่อเสียงดังเดี๋ยวโดนตีนะ
โอ้ยใครจะมาตีพ่อฮะใครใครจะมาตีโอ้โหไอ้เจ้าทัวร์คนนี้เนี่ยเออ
เออนี่อัน
หืม ว่า
อืม แล้วแกจะบอกฉันได้หรือยังวะว่าแกเอาพ่อมานั่งที่ออฟฟิศทำไมเนี่ย
พ่อฉันเป็นอัลไซเมอร์อะ แล้วเมื่อวานที่ฉันมาสายอ่ะ ก็พบพ่อหนีออกจากบ้าน ดีนะป้าข้างบ้านเนี่ยเขาโทรมาให้ฉันไปรับอ่ะ ถ้าฉันไม่ไปรับนะไม่รู้ว่าจะเตลิดไปไหนแล้วเนี่ย
อืม มีหน้าล่ะพ่อแกถึงถามว่ากินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังอยู่นั่นแหละ อืม เออ นี่ ฉันได้ยินมาว่าคนที่มีพ่อหรือคนในครอบครัวเป็นอัลไซเมอร์อะจะลำบากไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ลำบากหรอกโฟ แต่ฉันเกรงใจที่ทำงานมากกว่า เพราะฉันทำงานได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวก็ต้องออกไปซื้อยาให้พ่อ หรือไม่ก็ต้องออกก่อนเวลางานอะ
อืม มีหน้าล่ะเออเข้าใจแหละน่าสงสารจริงเลยอ่ะอืม
เออแล้วกินข้าวเช้าหรือยังล่ะอะ
กินแล้วค่ะ
เอา เออกินแล้วกินแล้ว
ฮัลโหล ค่ะท่านประธาน
อืม
อ๋อ ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จในวันนี้ละค่ะ ค่ะ อ๋อ ให้ขึ้นไปหาเลยเหรอคะ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ แค่นี้นะ นี่ แก
อืม
เดี๋ยวฉันขึ้นไปหาท่านประธานก่อนไม่รู้จะสั่งงานอีกหรือเปล่า
โอเค
เออ
เออคุณโฟ งานที่ผมมอบหมายให้คุณไปหาข้อมูลการลงทุนของบริษัทคู่แข่งนะ คุณเอาไปให้คุณอันเขาทำเถอะ
ท่านประธาน และงานนี้มันเป็นงานสำคัญมากๆนะคะท่านประธาน ดิฉันทำมาตั้งหลายวันแล้ว ให้อันทำได้เหรอคะ
อ่าถ้าคุณยืนยันนะว่าคุณทำมาหลายวันอ่ะไหนอธิบายมาสิว่าบริษัทคู่แข่งมีการลงทุนยังไงมั่ง
อ่าคือ
เฮ้ย อ่าช่างเถอะช่างเถอะ คุณโอนงานนี้ไปให้อันเขาแล้วกัน ผมต้องการข้อมูลด่วน ต้องการก่อนในวันพรุ่งนี้นะ เพราะพรุ่งนี้จะเข้าบอร์ดประชุมกัน
อันคงทำงานให้ท่านประธานไม่ได้แล้วหรอกค่ะ
คุณหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าอันมีพ่อที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ไงคะท่านประธาน และยังไม่พอนะคะ อันก็เอาพ่อมาที่ออฟฟิศด้วยค่ะ
หึจริงเหรอ
จริงซะยิ่งกว่าจริงอีกค่ะท่านประธาน ถ้าท่านประธานไม่เชื่อแล้วก็ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูเอง เชิญทางนี้เลยค่ะท่านประธาน ไปค่ะเชิญเลยค่ะ
ไหนพ่อแบมือสิ
เอามือ
อ่ะ นี่ไงยาวิเศษ
เออต้องกินต้องกิน
อ่ะกินยากินยา ปึ๊บ
อืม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 
อื มอ่ะค่อยๆวางเดี๋ยวแก้วแตกนะ
อืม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 
นี่ไงคะท่านประธานท่านประธานดูเลยค่ะ อันท่านประธานรู้ความจริงหมดแล้วว่า นี่ฉันก็ไม่ได้ทำเพื่อใครนะ ฉันก็ทำเพื่อบริษัทแล้วก็เพื่อท่านประธานนะแกอย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันก็ขอโทษแกจริงๆนะ
นี่มันอะไรกันอ่ะอัน คุณพาพ่อที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาที่ทำงานเหรอ
ขอโทษนะคะท่านประธาน คือ มันจำเป็นจริงๆอะค่ะ คือป้าที่เขาดูแลเขาเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ หนูก็เลยต้องพามานี่ หนูไม่อยากหยุดงานด้วยอะค่ะ ถ้าหนูปล่อยพ่อไว้คนเดียวอะพ่อ พ่อน่าจะหนีออกจากบ้านไปอีกอะค่ะ
<laughs> ตลกเนาะท่านประธานเห็นไหมสิคะพ่อเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะก็ควรที่จะขังเอาไว้ในบ้านสิคะนี่มันบริษัทนะคะแอร์ก็แอร์บริษัทน้ำก็น้ำของบริษัทเนี่ยทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องเลยพนักงานแย่ๆแบบเนี้ยควรที่จะไล่มันออกไปซะค่ะ ถูกไหมคะ
ใช่ไล่ออก แต่ไม่ใช่อันนะ คุณต่างหากคุณโฟ
ใช่ไล่มันออกไปเลยค่ะ ท่านประธานท่านประธานทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ ผมเห็นทุกอย่างนะบริษัทเนี่ยมีกล้องวงจรปิด คุณน่ะทำงานก็ช่วย แล้วงานที่คุณทำน่ะผมต้องขอให้คุณอันมาแก้ตลอดเลยไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณยังเอาเวลาทำงานน่ะไปช้อปปิ้งออนไลน์อีก ผมเห็นหมดแล้วในประวัติคอมพิวเตอร์ของคุณน่ะและนอกจากนี้คุณก็ยังมีนิสัยใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานอีกคนอย่างคุณน่ะ คิดว่าควรจะทำงานที่นี่เหรอแล้วถ้าคุณเป็นอันนะ ผมว่าคุณคงจะทิ้งพ่อไว้ที่บ้านไม่เหลียวแลใช่ไหม คนอย่างคุณน่ะไม่คู่ควรกับบริษัทนี้แล้วก็ไม่ควรเกิดมาเป็นคนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นออกไป
เออคือท่านประธานคะคือฉันมีภาระอีกตั้งเยอะค่ะค่าผ่อนรถค่าคอนโดอีกอะค่ะท่านประธาน
หุบปาก ไปได้แล้ว อัน คุณทำถูกแล้วนะอันที่พาพ่อไม่สบายมาดูแลที่นี่ เออคุณพ่อครับ
เออเออ
เออผมขอโทษด้วยนะครับกับเหตุการณ์เสียงดังเมื่อกี้นี้ ที่ตรงนี้นั่งไม่สบายหรอกครับเดี๋ยวเชิญคุณพ่อไปนั่งห้องผมดีกว่านะครับ
ได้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 เออเอาเอา
สบายกว่าเยอะเลย และเดี๋ยวถ้าเลิกงานแล้วผมจะให้อันมารับพ่อกลับบ้านนะครับ
เอา
เออคือท่านประธานคะคือกระเป๋ายังผ่อนไม่หมดเลยอะค่ะท่านประธานท่านประธานคะผ่อนพิจารณาพิจารณา
นี่หุบปากไป ผมไล่คุณออกไปแล้วคุณยังไม่ไปอีก ไปพ้น เชิญครับพ่อ
โอ๊ย
ไป